สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา introducing about สังวิท วิจัย มศวนะคะ หลายๆ คนนะคะจะคิดว่าวิจัยของมศวนะคะ เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ หรืออยู่คณะวิทยาศาสตร์หรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วอยู่ในคณะสังคมศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ สังคมวิทยาหรือสังวิทย์ที่ทุกคนชอบเรียกกันนะคะ ของมเราจะมีด้วยกัน 2 เอก เอกแรกจะเป็นเอกการพัฒนาชุมชนเมือง เอกที่ 2 จะเป็นเอกวิจัยเพื่อการพัฒนาค่ะนะคะ คณะของเราจะจัดการเรียนการสอนด้วยกัน 2 ช่วงเวลานะคะ ช่วงเวลาแรกจะเป็นของภาคปกติ และช่วงเวลาที่ 2 จะเป็นของภาคเรียนพิเศษ ภาคปกตินะคะ จะเรียนในเวลาราชการ ส่วนภาคพิเศษจะเรียนในเวลานอกราชการนะคะ แล้วสาขาของเรานะคะ ภาคปกติจะรับในรอบ portfolio รอบโควต้าและรอบ admission แต่รอบที่ 4 ไม่ได้เปิดรับนะคะ และภาคพิเศษของเรานะคะ จะเปิดรับด้วยกัน 2 รอบก็คือรอบโควต้าและรอบ admission รอบ portfolio และรอบที่ 4 จะไม่ได้เปิดรับนะคะ และในรอบที่ 3 นะคะ หรือว่ารอบ admission นะคะ ก็จะยื่นคะแนนด้วยกัน 4 วิชาก็คือความถนัดทั่วไป TGAT 60% A level 3 วิชา สังคม ภาษาไทย อังกฤษ หรือภาษาที่ 3 สังคมจะเอา 20% ภาษาไทยและภาษาอังกฤษอย่างละ 10% นะคะ แล้วก็จะรวมเป็น 100% พอดีเลยค่ะ
นอกจากนี้เอกเรายังมี facility อีกมากมาย ตึกเรียนที่ทันสมัย มีโถงอำนวยความสะดวก เน้นทำความเข้าใจคน ผู้คนในสังคม มีแต่สิ่งที่น่าสนใจ อยากให้ลองเปิดใจพิจารณาเอกวิจัยดูนะคะ
มศว เป็นมที่มีความอิสระเสรีอย่างมาก ไม่เพียงแต่สนับสนุนในการเรียน แต่ยังสนับสนุนความสนุกสนานในชีวิตให้นักศึกษารู้สึกผ่อนคลายและเข้าสังคมได้ดี มีกิจกรรมทั้งในมและนอกมให้นักศึกษาเลือกที่จะลองผิดลองถูก เพื่อปรับใช้ในอนาคตการทำงาน สุดท้ายนี้ ถ้าใครสนใจสังวิทย์เอกวิจัยเพื่อการพัฒนาของเรา เข้ามาดูเพิ่มเติมได้ที่ swu_sd หรือติดตามข่าวสารจากเพจ Facebook มศว ไม่มีจุด มาเรียนสังวิทย์ด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันที่มศว ค่ะ